สวัสดีครับ ผมนายอลงกรณ์ สินศิริ สาขา MMC ผมจะมาสร้างกราฟแรงเฉื่อยและโมเมนต์ด้วยแอป SUTstructor แบบโครงสร้างสะพานในหัวข้อที่ 4 ครับ Pratt Truss นี่คือความยาวฐานครับ แล้วก็ตัน ถ้าจะดูแบบละเอียดก็เข้าไปที่ Member ครับ มันก็จะขึ้นเลยครับ โมเมนต์ที่ 1 50 ตัน ระยะก็ 5 เมตรครับ ถ้าเราจะดูแบบละเอียดเราก็คลิกเข้าไปเลยครับ นี่ก็จะดูแบบละเอียดครับ ที่โมเมนต์ที่ 1 ระยะ 0.6 ก็ 14.4 ตันครับ เราก็เลื่อนดูได้ครับ ว่าเราจะดูระยะไหนก็ ระยะ 1.2 เมตร 29.4 ตันครับ อันนี้ก็โมเมนต์ที่ 1 แล้วก็โมเมนต์ที่ 2 ก็ดูได้เหมือนกันครับ เราก็กดเข้าไปที่โมเมนต์ที่ 2 อันนี้ก็ 1 เมตร 25 ตัน เราก็เลื่อนดูได้ครับ มันก็จะมี 3 โมเมนต์ที่ 3 โมเมนต์ที่ 4 โมเมนต์ที่ 5 โมเมนต์ที่ 6 ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซ้ายมือล่างสุดก็จะเป็น Pin Support ครับ ขวาก็จะเป็น Roller Support ครับ อันนี้เราก็จะมาดูแรงเฉื่อย แรงเฉือน อันนี้ก็ดูแบบละเอียด ก็เข้าไปที่ Member เหมือนเดิมครับ ตรงตัว V แล้วก็มาดูได้เลยครับ แรงเฉื่อย แรงเฉือนก็ 25 อันนี้ก็ดูติดลบ 25 ก็กดได้เหมือนเดิมครับ โมเมนต์ที่ 1 เราก็เลื่อนดูได้เหมือนเดิมครับ ระยะก็ 1.1 เมตร 25 อันนี้ก็ดูได้ครับ อันนี้ก็เลื่อนไป อันนี้ก็ อันนี้ที่ 11 อันนี้ก็โมเมนต์ที่ 2 ก็ 1.7 เมตร 25 อันนี้ก็ 8.1 ก็จะติดลบครับ ติดลบ 25 แรงเฉือนลง ก็จะมี 1 2 3 4 5 โมเมนต์ครับ ดูแบบละเอียดได้ กดเข้าไปแต่ละโมเมนต์ อันนี้ก็โมเมนต์ที่ 6 ครับ ค่าก็ 1.3 เมตร 25 ตัน 25 เฉือน อันนี้ก็ 3 เมตร ลบ 25 แล้วก็ดูตารางครับ ตารางก็จะมี แรงอัด แรงอัดก็จะช่องนี้ แล้วก็ แรงดัด แรงดัดก็จะช่องนี้ครับ แล้วก็แรงเฉือน แรงเฉือนก็จะช่องนี้ครับ เราก็ดูว่า1ก็จะขึ้นมาเลยครับ แรงอัดก็ 0 อันนี้แรงดัดก็ 125 อันนี้เฉือนก็ 25 อันนี้ก็ ตารางที่ 9 ครับ อันนี้ 9 ก็แรงอัดก็จะ 225 แรงดัดก็ 0 แรงเฉือนก็ 0 ครับ นี่ก็ช่อง 21 แรงอัดก็ 0 แรงดัดก็ 106.1 แล้วก็แรงเฉือนก็ 0 ครับ เราก็สามารถเลือกดูได้ ตามที่เราอยากดูเลยครับ ผมก็ขอจบ นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ